สวัสดีครับ ปัจจุบันผมเห็นมีการโฆษณาในแง่ของการใช้ Hyperbaric Oxygen Therapy หรือออกซิเจนความเข้มข้นสูงภายใต้แรงดันสูง เพื่อผลประโยชน์ในแง่ของการชะลอวัย แล้วก็เพื่อผลประโยชน์ในแง่ของนักกีฬาทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีการฟื้นฟูร่างกายได้เร็วกว่าคนปกติ เรื่องนี้เนี่ยมันมีข้อเท็จจริงประการใด แล้วก็มีปัญหาอย่างไรบ้าง ถ้าเราคิดจะไปทำเราต้องทราบอะไรบ้าง วันนี้ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันเลยนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับเรื่องของ Hyperbaric Oxygen Therapy หรือ HBOT นั้น มันเป็นการที่เราให้คนไข้เนี่ยดมออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ซึ่งบรรยากาศปกติของเรามีออกซิเจนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ในเครื่องตัวนี้มันจะเป็นออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ และมีการเพิ่มแรงดันเข้าไปด้วยนะครับ แรงดันที่ว่านี้ก็ถ้าเราเทียบกับระดับน้ำทะเลเนี่ยเราจะถือว่ามีแรงดันระดับ หนึ่ง atmosphere หรือ หนึ่ง ชั้นบรรยากาศนะครับ แต่ในเครื่อง HBOT นี้มันจะเป็นแรงดันที่อยู่ระหว่างประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ถึง สาม เท่าของแรงดันที่ระดับน้ำทะเล มันจะทำให้มีการผลักดันออกซิเจนเข้าไปสู่ร่างกายของเราปริมาณมากนะครับ แล้วก็ทำให้อวัยวะต่างๆของเราได้รับปริมาณออกซิเจนสูงมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันสามารถที่จะกระตุ้นทำให้ร่างกายของเราสร้างเส้นเลือดใหม่ๆไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ ทำให้ระบบภูมิต้านทานของเราทำงานได้ดีขึ้นนะครับ นี่คือกลไกการทำงานของเครื่อง HBOT นะ ทีนี้ปัญหามันก็มีเหมือนกันครับ ก่อนที่ผมจะเล่ายาวๆนะครับ ผมก็อยากจะเล่าสั้นๆนิดหนึ่งนะครับ ถ้าคนไหนคิดจะไปทำเครื่อง HBOT เพื่อที่จะชะลอวัย หรือเพื่อที่จะให้ร่างกายของเราฟื้นฟูได้เร็วนั้น ผมต้องบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับว่าข้อมูลมันยังไม่ชัดเจน นั่นหมายความว่าท่านอาจจะได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ได้ทั้งคู่นะครับ และที่สำคัญคือมันมีผลข้างเคียงนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเล่าลงลึกถึงผลข้างเคียงของมันว่าคืออะไรบ้างนะฮะ ต้องขอเริ่มอย่างนี้ก่อนนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยไอ้เครื่อง HBOT ในทางการแพทย์เราเอามาใช้ทำอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เรามาใช้หลักๆเลยนะครับ อันแรกก็คือคนที่เป็นนักประดาน้ำนะครับ แล้วก็ขึ้นจากน้ำด้วยความเร็วเกินไป ไม่สามารถปรับความดันได้ทันท่วงที สิ่งการทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดก๊าซไนโตรเจนขึ้นเต็มไปหมดในร่างกายเรา แล้วก็อันนั้นเนี่ยสามารถนำไปสู่ความตายได้ เนื่องจากว่าแก๊สไนโตรเจนที่มันวิ่งอยู่ในเส้นเลือดเราเนี่ยมันจะไปอุดตันตามบริเวณต่างๆนะครับ บางคนก็มีอาการปวดตามร่างกายปวดตามข้อรุนแรงมากที่เราเรียกว่า the bends นะครับ ภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกว่า decompression sickness นะครับ เราไปอยู่ในทะเลลึกเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ก๊าซในเลือดของเราเนี่ยมันโดนแรงอัดจากรอบทิศนะฮะ ก็มีขนาดเล็กลงเล็กๆเล็กๆลงไปเรื่อยๆนะครับ ละลายออกไปในน้ำเลือดเลย แต่ทีนี้พอเราขึ้นมาจากน้ำทะเลเร็วๆเนี่ย ไอ้ก๊าซพวกนี้มันไม่มีอะไรมากดแล้วมันก็ขยายตัวเต็มไปหมด กลายมาเป็น ฟองอากาศตามบริเวณที่ต่างๆของร่างกาย ก็จะทำให้เราเกิดอาการทางระบบประสาททางข้อทางปวดต่างๆตามมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการที่เราใช้ในทางการแพทย์ ต่อมาเราใช้ในคนที่มีพิษได้รับพิษจากคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ เช่นถ้าอยู่ในไฟไหม้อ่ะเจอพิษจากคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ อยู่ในรถที่มันเปิดเปิดทิ้งไว้นะฮะแล้วก็มีไอเสียเข้ามาก็ได้พิษจากคาร์บอนมอนอกไซด์เกินนะภาวะนี้ก็ต้องใช้เครื่อง Hyperbaric Oxygen Therapy นี่แหละนะครับมาช่วย คนที่มีแผลเรื้อรังที่มันไม่หายยกตัวอย่างเช่น แผลเบาหวานนะครับ แผลกดทับที่เกิดจากการนอนติดเตียงเป็นเวลานานๆนะครับ หรือบางคนฉายรังสีนะครับเพื่อการรักษาแล้วมันมีภาวะกระดูกตายนะครับ osteonecrosis พวกนี้ก็จะสามารถใช้เครื่อง HBOT ได้ คนที่มีแผลไฟไหม้ที่รุนแรงมากๆก็ใช้ได้ หรือในบางคนเนี่ยที่มันมีการสูญเสียการมองเห็นหรือสูญเสียการได้ยินอย่างฉับพลัน การใช้เครื่อง HBOT นั้นก็มีโอกาสที่จะช่วยทำให้การมองเห็นหรือว่าการได้ยินกลับมาสู่ปกติได้เช่นกันนะครับ คนที่มีการติดเชื้อเรื้อรังแล้วมารักษาไม่หายนะครับ เช่นมีการเกิดภาวะที่เราเรียกว่า osteomyelitis นะครับ เป็นการติดเชื้อในกระดูกเรื้อรังนะครับ หรือคนที่มีติดเชื้อที่มันเป็นเชื้อ anaerobic คือเชื้อที่มันไม่ต้องการออกซิเจน หรือมันไม่ชอบออกซิเจน อันนี้เราก็เอาเครื่อง hyperbaric oxygen therapy หรือ HBOT เนี่ยไปใช้อัดออกซิเจนเข้าไปทำให้เชื้อพวกนี้มันตายได้นะครับ นี่คือการใช้ที่เป็นการใช้ปกตินะฮะอ่าเป็นการใช้ปกติในทางการแพทย์นะฮะ แล้วเราก็จะมีการใช้ที่ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าเราทำไปเพื่ออะไรและทำทำไมนะครับ ตอนนี้ผมอยากจะให้เรามารับทราบก่อนว่า เวลาในการทำเนี่ยเราต้องทำนานแค่ไหนกี่ครั้งและโปรโตคอลมันลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง อย่างที่บอกครับ คือทุกคนที่ทำเครื่อง HBOT นั้นมันมีหลายแบบนะครับ แบบบางแบบก็จะนั่งอยู่ในนั้นคนเดียว บางแบบก็อยู่ในนั้นได้หลายคน มีตั้งแต่ขนาดเล็กไปขนาดใหญ่ ถ้าเป็นขนาดเล็กนะมันจะเหมือนเป็นแท้งแล้วเราลงไปนอนอยู่ในนั้นนะครับ โดยมันจะได้ออกซิเจนทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แล้วก็มีการเพิ่มแรงดันนะครับ โดยแรงดันนั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม ชั้นบรรยากาศขึ้นอยู่กับว่า เราใช้รักษาโรคอะไรนะครับ ถ้าเป็นกรณีของการใช้เพื่อการกีฬา หรือการใช้เพื่อชะลอวัยเขามักจะใช้ แรงดันออกซิเจนที่ต่ำนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ชั้นบรรยากาศนะครับ แต่ก็ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มออกซิเจนเหมือนเดิมนะฮะ ระยะเวลาที่อยู่ในนี้เนี่ยนะครับก็จะประมาณสัก หกสิบ นาทีนะครับ ก็คือชั่วโมงหนึ่งนะฮะหรืออาจจะถึง สอง ชั่วโมงนะฮะแต่ก็มีบางบางที่เขาก็ทำที่ สามสิบ นาที สรุปจริงๆก็คือมีตั้งแต่ประมาณสัก สามสิบ นาทีจนถึง สอง ชั่วโมงนะฮะ แล้วต้องทำบ่อยแค่ไหนนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยมีการทำตั้งแต่แบบวันเว้นวันในกรณีที่เป็นแผลเบาหวานนะครับหรือแผลเรื้อรังนะครับจนกระทั่งแบบทำทุกวันเหมือนกันเช่นห้าครั้งต่อสัปดาห์นะฮะอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆทั้งหมดประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ครั้งนะครับในคนที่เป็นแผลเรื้อรังพวกนี้เขาก็จะทำ ยี่สิบถึงสี่สิบ ครั้งนะครับดังนั้นอันนี้เป็นโปรโตคอลทั่วทั่วไปที่มีการใช้มีการปรับขึ้นปรับลงแล้วแต่ว่าเราไว้ใช้ทำอะไรนะครับยกตัวอย่างถ้าสมมุติว่าเราเป็น decompression sickness เราเป็นนักประดาน้ำที่ขึ้นมาจากน้ำเร็วๆพวกนี้ก็จะทำจนกว่าอาการเราจะหายส่วนใหญ่ก็ สามสี่ ครั้งมันก็หายแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องทำเพิ่มนะครับแต่พวกแผลเรื้อรังแผลไฟไหม้แผลอย่างเงี้ยนะอาจจะต้องทำนานหน่อยอาจจะต้องถึงขั้น สามสิบ ครั้ง สี่สิบ ครั้งทำเป็นเดือนเลยก็มีนะครับ สำหรับกรณีที่เอามาใช้กับการกีฬาแล้วก็การย้อนวัยนั้นเท่าที่ผมทราบมานะครับจะใช้ออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ด้วยแรงดันประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ชั้นบรรยากาศ ความนานเนี่ยก็มีตั้งแต่ประมาณสัก สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับแล้วเวลาขายเป็นแพ็กเกจเท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยจะมีขายแบบ ห้า ครั้งบ้าง สิบ ครั้งบ้างนะครับราคาก็ตั้งแต่ประมาณสัก หมื่น หมื่นแปดพัน บาทถึง สามหมื่น บาทขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำนานแค่ไหนนะครับอย่างไรก็ตามถ้าเราไปดูงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จริงๆเนี่ยก็จะพบว่างานวิจัยของเขาเนี่ยทำอยู่ที่ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับยี่สิบ ครั้งถึง หนึ่ง เดือน ซึ่งก็หมายความว่าถ้าคุณซื้อ ห้า ครั้งมันก็ไม่พอหรอกครับคุณก็ต้องทำเนี่ยทุกวันเนี่ยติดต่อกัน ห้า วันใน หนึ่ง อาทิตย์ แล้วทำอย่างเงี้ยไปสักเดือนหนึ่งถึงสองเดือนเป็นต้นถึงจะเริ่มได้ผลในการชะลอวัยนะครับในการชะลอวัยมีคนทำวิจัยมาว่าเออมันสามารถทำให้ telomere ยาวขึ้นได้นะลดการอักเสบได้นะครับแต่มันก็ไม่แน่ไม่นอนว่าจะเป็นเช่นนั้นเสมอไปเนื่องจากว่าข้อมูลมันยังมีความขัดแย้งกันอยู่นะครับ แต่สมมุติว่าคุณคิดว่าเออเราอยากจะทำแล้วอ่ะมันต้องมีขั้นตอนยังไงในการเตรียมตัวแล้วสิ่งที่เราต้องระวังคืออะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับในนี้ในห้องที่มันเป็น HBOT เนี่ยแรงดันมันสูงเป็นออกซิเจนขนาดสูงห้ามเกิดประกายไฟขึ้นมาในนั้นเด็ดขาดไม่ฉะนั้นจะระเบิดครับนะ แล้วในสมัยที่ผมเป็น resident เนี่ยเราจะต้องรู้ดีว่าในคนที่เข้าไปใน chamber พวกนี้ถ้าเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น นะครับเกิดจากการที่เรามีการเต้นผิดปกติของหัวใจเราห้ามทำการช็อคไฟฟ้าเด็ดขาดเพราะว่าเกิดประกายไฟนิดเดียวระเบิดเลยนะครับห้ามทำเราต้องเอาเขาออกมาข้างนอกห้อง Hyperbaric Oxygen Chamber เพื่อช่วยเหลือชีวิตนะครับเราไม่สามารถทำในนั้นได้นะฮะดังนั้นไม่งั้นมันระเบิดไฟไหม้ขึ้นมานี่แย่เลยนะครับนี่เป็นประการแรกที่เราต้องรู้ คนท้องทำไม่ได้ครับ เหตุผลเพราะว่า ไอ้ HBOT เนี่ยมันจะทำให้เส้นเลือดของเรามีการหดเกร็งหรือที่เราเรียกว่า vasoconstriction ได้ แล้วเส้นเลือดที่เราไม่ต้องการให้หดที่สุดก็คือ เส้นเลือดที่รกครับเพราะมันจะทำให้เด็กเนี่ยออกซิเจนตกได้ นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นแม่เด็กที่เกิดอุบัติเหตุแล้วมีภาวะคาร์บอนมอนอกไซด์เป็นพิษอันเนี้ยหมอก็อาจจะคิดบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ละเราต้อง save แม่นะครับต้องให้แม่ปลอดภัยไว้ก่อนเราก็อาจจะจำเป็นจะต้องทำ HBOT ก็ได้นั้นนั่นก็เป็นกรณีพิเศษไปนะครับ ต่อมาคือบางคนอาจจะมีภาวะสายตาสั้นเพิ่มมากขึ้นได้ชั่วคราวอ่า สายตาสั้นเพิ่มมากขึ้นได้ชั่วคราวนะครับดังนั้นบางคนที่ใส่คอนแทคเลนส์เราอาจจะต้องถอดคอนแทคเลนส์ออกก่อนนะครับถ้าเกิดว่ารู้สึกตามันมัวๆแล้วเนี่ยเอออาจจะต้องเลิกนะครับอย่าอย่าไปทำนานนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ย มีปัญหาเรื่องของความดันที่มันเพิ่มขึ้นเช่นถ้าเกิดว่าคนไหนที่มีปัญหาเรื่องหูชั้นกลางเคยผ่าตัดหูมาก่อนเคยมีการบาดเจ็บทางหูเนี่ยอย่าเพิ่งใช้เครื่องนี้เด็ดขาดเพราะไม่ฉะนั้นท่านอาจจะมีอาการปวดหูรุนแรงก็ได้ คนที่เป็นหวัดไซนัสอักเสบอยู่เจอแรงดันแบบนี้เข้าไปท่านก็ได้ปวดไซนัสนะครับปวดจนทนไม่ไหวเลยก็ได้นะครับดังนั้นคนที่ป่วยอยู่อย่าไปทำเด็ดขาดนะครับไม่ฉะนั้นท่านอาจจะอาการรุนแรงได้ คนที่เป็นเบาหวานอาจจะมีภาวะน้ำตาลต่ำได้เหตุผลที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าในขณะที่ท่านได้รับออกซิเจนขนาดสูงมากๆเนี่ยนะครับร่างกายของท่านมันจะมีการเพิ่มเมตาบอลิซึมนะครับมีการใช้พลังงานเยอะๆการใช้พลังงานเยอะๆนี่แหละมันทำให้น้ำตาลต่ำได้ดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานอาจจะต้องมีการตรวจน้ำตาลก่อนที่จะเข้าไปทำแล้วก็หลังจากทำก็มีการตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งให้แน่ใจว่าไม่มีภาวะน้ำตาลต่ำนะครับ อ่าอ๋อขอย้อนไปนิดนึงสำหรับเรื่องของหูนะครับ ถ้าเกิดคนที่มีปัญหาเรื่องหูชั้นกลางแล้วเข้าไปอยู่ในเครื่องนี้มันก็เหมือนกับท่านมีความรู้สึกเวลาที่ดำน้ำลงไปลึกๆหรือว่าเวลาที่ขึ้นเครื่องบินนะครับหูเรามันจะอื้อนะครับวิธีในการแก้ไขก็คือให้เราอ้าปากเหมือนเหมือนอยู่ในเครื่องบินอ้าปากนะฮะ หรือบางทีใช้วิธีอุดจมูกแล้วกลืนก็ได้อุดอย่างเงี้ยบี้จมูกแล้วก็กลืนน้ำได้นะครับ ก็จะช่วยเคลียร์หูได้นะครับทำให้มันหูไม่อื้อนะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีในการแก้ไขภาวะเบื้องต้นนะครับ อันนี้เป็นปัญหาหลักๆที่เราจะเจอได้นะออกมาจากเครื่องนี้บางคนมีอาการเพลียได้นิดหน่อยนะครับแต่เป็นเรื่องปกตินะครับ สิ่งที่เรากลัวคือภาวะที่มันรุนแรงมากกว่านั้นคือภาวะที่เราเรียกว่า oxygen toxicity พิษจากออกซิเจนที่มันสูงเกินไปเออมันคืออะไร สิ่งที่เรากลัวที่สุดนะครับคือภาวะ ซี เอ็น เอส Oxygen Toxicity คือ Central Nervous System Oxygen Toxicity คือภาวะออกซิเจนเป็นพิษในสมองของเรา มันจะทำให้เราเกิดอาการชักครับ ชัก แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง ในคนที่ทำไอ้เครื่อง HBOT ที่ความดันตั้งแต่ หนึ่งจุดหก atmosphere ขึ้นไปนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งจุดหก ขึ้นไป สามารถเกิดการชักได้ในระยะเวลาประมาณสัก สามสิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมง บางคนเป็นบางคนไม่เป็น อันนี้ตอบไม่ได้ว่าใครจะเป็นบ้างนะครับ ไม่มีวิธีในการทำนายไว้ก่อนว่าคนคนนี้จะเกิดการชักขึ้นมาหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดคนไหนที่เป็นโรคลมชักอยู่แล้ว อันนี้จะต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยต้องรีบเอาออกมาจากห้องนั้นทันที เพราะไม่ฉะนั้นจะแย่นะครับ ให้ยากันชักทันทีนะครับ แล้วก็ห้ามทำต่อเลยในอนาคตนะ พวกนี้คือแล้วแต่ดวงนะครับ แล้วแต่ดวงนะ ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นที่ประมาณสัก ถ้ามากกว่า หนึ่งจุดหก atmosphere pressure นะครับ คือถ้าตั้งแต่ สอง จะยิ่งความดันความเสี่ยงสูงขึ้น สาม ก็ยิ่งเสี่ยงขึ้นไปใหญ่นะครับ เกิดได้ตั้งแต่ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นเนี่ยภาวะนี้ทุกคนจะต้องทราบไว้ก่อนถ้าเกิดขึ้นมา อันนี้รุนแรงได้ แล้วเมื่อกี้ที่เราบอกว่าที่เขาใช้ในการชะลอวัยคืออะไรครับ ใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ทำนานประมาณ หกสิบ นาที แปลว่าไอการเกิดการชักเนี่ยก็ยังเกิดขึ้นได้ในคนที่เขาทำแบบชะลอวัยนั่นเองนะฮะ นี่คือต่อสมอง อ่ะอีกอันนึงคือต่อปัญหาเรื่องของปอดนะครับ ออกซิเจน toxic ต่อปอดนะครับ เนื่องจากว่าออกซิเจนที่สูงเกินไปมันจะสามารถสร้างอนุมูลอิสระที่มากขึ้นในร่างกายได้นะครับ เป็นอันตรายต่อปอด โดยอาการแรกเริ่มจะมีอาการไอ เจ็บหน้าอก หายใจแล้วเจ็บ ถ้ามีอาการแบบนี้คุณต้องออกไปจากห้องแล้วครับ เพราะถ้าคุณอยู่ต่ออาการมันจะรุนแรงขึ้น จนถึงขั้นเกิดปอดอักเสบรุนแรงแล้วไอ้แบบเนี้ยอาจจะต้องถึงขั้นรักษาตัวในโรงพยาบาลหรือลง ไอ ซี ยู ใส่ท่อช่วยหายใจเลยก็ได้ แล้วมันก็อาจจะเกิดขั้นน้ำท่วมปอดที่รุนแรงเลยก็ได้ ดังนั้นถ้าท่านทำไอ้เครื่องแบบนี้รู้สึก เอ๊ะมันแน่นๆหน้าอกไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่เรื่องปกติแล้วครับ ท่านต้องออกมาแล้วขอเขาเฮ้ยยกเลิกไม่พอไม่เอาละไม่เอาละนะครับ ออกมาทันทีไม่ฉะนั้นปล่อยไว้อันตรายได้ นี่คือเป็นอันตรายที่มากที่สุดเท่าที่เราเจอได้นะครับ อ๋อเมื่อกี้ผมลืมไปอย่างหนึ่งคือเรื่องของการใช้การรักษา คือบางคนเนี่ยมันมีภาวะหนึ่งที่เราเรียกว่า gas embolism มีการทำอะไรสักอย่างหัตถการนะ เช่นการผ่าตัดหรือว่าการใส่สายเข้าไปหลอดเลือดดำใหญ่แล้วมันมีอากาศเล็ดลอดเข้าไปในเลือดเนี่ย การทำ hyperbaric oxygen chamber ก็สามารถช่วยภาวะนี้ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะดังนั้นสิ่งที่ผมกังวลที่สุดในกรณีที่จะไปทำไอ้เครื่องพวกนี้ก็คือมันได้ไม่คุ้มเสีย เพราะว่าประโยชน์ทางด้านของการชะลอวัยกับทางด้านของการฟื้นฟูร่างกายในทางด้านการกีฬาเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนในการทำเครื่อง HBOT แล้วมันก็มีโอกาสเกิดภาวะพวกนี้ขึ้นมาได้ โดยที่ไม่มีใครบอกได้ว่าคนไหนจะเสี่ยงใครจะเกิดบ้างตอบไม่ได้ ในเรื่องของการชัก ในเรื่องของการเกิดออกซิเจนเป็นพิษในปอด และที่สำคัญมันเพิ่มอนุมูลอิสระในร่างกาย คืออะไรล่ะ ปกติในเวลาที่เราชะลอวัยเราจะพูดถึงอนุมูลอิสระถูกไหม เราต้องไปต้านสารอนุมูลอิสระ แต่ไอการทำเครื่อง HBOT เนี่ยมันไปเพิ่มสารอนุมูลอิสระ เฮ้ย และการที่มันเพิ่มสารอนุมูลอิสระเนี่ยมันจะไปทำให้ผลต่อการชะลอวัยมันลดลงหรือเปล่า ทำให้ผลต่อการฟื้นฟูร่างกายมันลดลงหรือเปล่า อันนี้ไม่มีใครตอบได้ครับ ไม่มีใครตอบได้นะ มันเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องไปเดาเอาเองว่าจะเกิดหรือไม่เกิดนะครับ ดังนั้นสุดท้ายนี้เนี่ยผมอยากจะสรุปให้ฟังว่าการทำ Hyperbaric Oxygen Therapy มันมีสิ่งที่เราใช้กันในทางการแพทย์ ซึ่งหมอก็จะเป็นคนบอกว่าใช้ได้ไม่ได้นะครับ มีประโยชน์จริงในแง่ของแผลเรื้อรังแผลไฟไหม้นะฮะ หรือแผลที่มันไม่ยอมหายสักทีติดเชื้อเรื้อรังเบาหวานพวกนี้อาจจะช่วยได้จริงนะฮะภาวะ gas embolism นะครับ ภาวะ decompression sickness ขึ้นจากน้ำเร็วๆ แบบนี้มีประโยชน์ในการทำจริงๆนะครับ แต่ผลที่ใช้ในการชะลอวัย หรือใช้ในการกีฬาเพื่อฟื้นฟูร่างกาย อันนี้ผลยังไม่ชัดเจน และมันมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ท่านอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้ในการไปใช้ แต่ท่านก็อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่มีปัญหา แล้วเวลามันมีปัญหาขึ้นมานี่ บางครั้งอาจจะแก้ได้ บางครั้งอาจจะแก้ไม่ได้ บางครั้งแก้ได้แล้วก็มีผลข้างเคียงต่างๆ ตามมาระยะยาวก็ได้นะครับ นั้นถ้าท่านที่ใช้โดยเป็นทางการแพทย์ตามสิ่งที่แพทย์สั่งนะครับ เมื่อกี้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เตรียมตัวให้พร้อม อย่าไปสูบบุหรี่อะไรในช่วงนั้นนะครับ ห้ามเอาอะไรที่เป็นประกายไฟเข้าไปในนั้นนะครับ คนที่มีปัญหาเรื่องหูนะครับ ก็ต้องระวัง คนที่เป็นเบาหวานต้องเช็คเบาหวานให้ดีนะครับ คนที่มีการเจ็บป่วยอยู่ก็อย่าเพิ่งเข้าไป คนท้องอย่าเข้าไปในนั้น มันจะมีปัญหาได้ ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องบางคนสายตาสั้นเพิ่มขึ้นได้นิดหน่อย เป็นเรื่องปกติมันหายเองได้ คนบางคนถ้าเข้าไปแล้วรู้สึกหายใจแล้วมันเจ็บหน้าอกไอ คุณต้องหยุดทันที อย่าไปต่อ ไม่ฉะนั้นจะแย่ได้ ถ้าเกิดเข้าไปรู้สึกมึนงงแปลกๆแล้วออกมาทันที เพราะถ้าท่านอยู่ต่อท่านอาจจะชักแล้วก็เป็นอันตรายต่อร่างกายของท่านได้นะครับ โอเค วันนี้ผมหวังว่าจะให้ความรู้มากมายนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ HBOT Hyperbaric Oxygen Therapy นะครับ สำหรับคนที่จะใช้ก็ตัดสินใจดีๆกันแล้วกันนะครับ มันมีราคาที่ต้องจ่ายแล้วจริงๆ มันก็ไม่ได้ราคาถูกเลยทีเดียวนะครับ โอเค ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ